กลิ่นคืออุมาก รีวิว Living Coconut ของ Sensory Lab แบบไม่อวย เห็นมันไวรัลอยู่ในฝั่งอเมริกาเยอะมากเลย feel แบบโยเกิร์ตหมักกะทิอ่ะ อื้อหือกลิ่นแรงมาก อื้อหือเปิดปุ๊บกลิ่นตีหน้าปั๊บ ดูดิ อืม อ๋อ กลิ่นมันจะน่ากลัวเหมือนโยเกิร์ตบูดอ่ะ จะได้กลิ่นหอมกะทิขึ้นมาเบาๆ แล้วมีเบอร์รี่เข้ามาแซมแนะนำให้รีบกินรีบกลืน มึงจะได้จบๆ มันเปรี้ยวมาก ท่องไว้วันละช้อนพอ ลองอีกที เข้าปากปุ๊บแล้วมันจะละลายเป็นน้ำ มีโปรไบโอติก สิบห้า สายพันธุ์ พันล้านตัวเลยอะ Calippo Orange เนื้อจะเนียนละเอียดแบบนี้นะ อืม กินไปกินมาก็พอได้อยู่นะกลิ่นกะทิแล้วก็เปรี้ยวจี๊ดเหมือนส้มนิดๆ Living Coconut รสลิ้นจี่ อืม หอมลิ้นจี่อร่อยอร่อย เปรี้ยวเข็ดฟันสะใจมาก ชอบ จะกินยากนิดนึง แต่เอาไปผสมแบบพวกโยเกิร์ตหรือกราโนล่าเพิ่มมันน่าจะอร่อยขึ้นเยอะ กินแล้วขี้คล่องแน่ ถ้าจะเอาความอร่อยคงยังไม่ใช่ แต่มันคือประโยชน์ที่แบบอยู่ในขวดเดียว เพราะมันคือจุลินทรีย์ที่ไปหมักกับตัวกะทิ คิดได้ไงวะ กูขอท้าถ้าใครบอก sea moss gel กินง่ายมึงมาลองตัวนี้ Living Coconut ของ Sensory Lab